ในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นการ ทำตาม experiment ที่ 3 experiment ที่ 3 นะครับ การเขียนโปรแกรมเพื่อให้ output ทำงานเพื่อให้ output ทำงานแบบ jogging ลักษณะการทำงานแบบ jogging ก็คือกดปุ่มค้าง นะครับ output ก็จะค้างมีไฟออก เช่น นิยมใช้ใน การควบคุมงานที่มีความอันตรายแล้วก็เสี่ยงต่อ การ เสียหายนะครับ เช่น การยกเครนปั้นจันอย่างเงี้ย ซึ่งปั้นจันเนี่ยไม่นิยมที่จะใช้สวิตช์กดแล้วให้มันลากค้างไป หรือเครนยก ของหนักนี่นะครับ ต้องกดเท่านั้นถึงจะไป พอปล่อยแล้วก็จะหยุด ซึ่งใน experiment ที่ 3 เนี่ย นักศึกษาสามารถที่จะใช้ เจ้า วงจรนะครับของ experiment ที่ 2 ได้เลยนะครับ เพราะงั้นเมื่อเราเปิด ตัว Proteus ขึ้นมา นักศึกษาสั่ง save as เลยครับ save design as เป็น experiment ที่ 3 นะครับ ทีนี้นักศึกษาแก้ต้องไปแก้อะไรครับ นักศึกษาแก้ก็ต้องไปแก้โปรแกรมครับ ลองดูนะครับโปรแกรม หัวโปรแกรมของ experiment ที่ 3 ครับ นักศึกษาสามารถสั่ง save as ได้นะครับ save as experiment ที่ 2 เป็น experiment ที่ 3 นะครับ นักศึกษาต้องแก้อะไรบ้างครับ experiment ที่ 3 ลองดูนะครับ เปิดเทียบกัน เวลาทำงานเนี่ยก็แทนที่จะต้องกลับไปมาหน้าทุกหน้าอย่างเดียว นักศึกษาก็สามารถที่จะเปิดโปรแกรม ให้หน้าหนึ่งเป็น Windows ที่ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านะครับ แล้วก็เทียบโปรแกรม S1 var port A อะไรครับ port A3 L1 ประกาศค่าให้ port B จุด5 tis A เท่ากับ1นะครับ ให้ port A ทุก port เป็น input tis B เท่ากับเปอร์เซ็นต์08 ตัวนะครับ ให้เป็น output ADCON 1 เท่ากับ 7 สั่งให้ port A เป็นการทำงานในโหมดดิจิตอล port B เท่า0ทีนี้ดูตัวโปรแกรมนะครับ if s1 เท่ากับ 1 then นี่ go to start เปลี่ยนที่โปรแกรมช่วงหลังนี้นะครับ if กับ then ตัวนี้จาก go to start ลบไปเลยครับ ปึ๊บนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรครับ high L1 high L1 enter แล้วก็ else else คืออะไรครับ else คือ คำสั่งที่ให้ทำ เมื่อไม่เป็นความจริงนะครับ เมื่อเงื่อนไขไม่เป็นความจริง high L1 else แล้วก็ให้อะไร low L1 นะครับ ก็แท็บเข้าไปจะได้รู้ว่า ส่วนไหนเป็นคำสั่งตัวไหนเป็นเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้แทนที่จะเป็น pause 100 เอาพวกนี้ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ pause 100เนี่ย ลบทิ้งเลย จากนั้นเราก็บอกว่าบรรทัดนี้ก็ต้องเป็น end อะไรครับ end if นะครับ end if แล้วก็ pause อันนี้ต้องมีนะครับ pause สัก 50 เพื่อให้โปรแกรมมีเวลาที่จะไปอ่านสวิตช์นะครับ pause 50 go to start end save นะครับ compile ดู compile เรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่โปรแกรม Proteus นะครับ คลิกขวา add remove source file แล้วก็ change ไปเป็น experiment ที่ 3.asm คลิกโอเคโอเค จากนั้นลองรันดูเลยครับ กดปุ่ม play กด อ้าว ไม่ทันกลับกันนะครับ พอกดแล้วติด ไอ้กดแล้วดับ ปล่อยแล้วติด ผิดพลาดตรงไหนนะเนี่ย ลองไปดูนะครับ if s1 เท่ากับ 1 มีตัวไหนครับที่ยังไม่ได้ port v เท่ากับ0 con 1เท่ากับ 7 high l1 else low l1 end if port 50 go to start s1 port a จุด3 l1 port b จุด5แล้ววงจรต่อเหมือนกันไหมครับ ลองเช็คดู A3 ต่อเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น high L1 โปรแกรมผิดหรือเปล่าครับ S1 เท่ากับ 1 then high L1 น่าจะกลับกันนะครับ ลองกลับโค้ดดูใหม่นะครับ คือว่าถ้า S1 เท่ากับ 1 ให้สั่งเป็นยังไงครับ low L1 นะครับ แต่ถ้า S1 ไม่ใช่ 1 ก็คือให้ high L1 นะครับ สั่ง compile นะครับ สั่ง compile ไปเลยครับ มันจะเซฟในตัวมันเอง จากนั้นที่ตัว ISIS ลอง add remove source file ครั้งหนึ่งนะครับ change experiment 3 โอเคครับ คลิกโอเค กด play น่าจะได้แล้วนะครับ กดปั๊บเป็น high พอปล่อยปั๊บเป็น low โอเคครับ โปรแกรมมีผิดอยู่นิดนึงนะครับ ก็ถ้าจะใช้โปรแกรมเมื่อสักครู่นี้ตามหนังสือก็ได้ครับ แต่สวิตช์เราต้องต่อกลับกันนะครับ ก็คือไม่กดสวิตช์แล้วเป็น low กดแล้วเป็น high นะครับ ต้องต่อเป็นอย่างนั้น ก็จบ experiment ที่ 3 เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ